ครับสวัสดีครับ กับเช้าวันใหม่วันที่ 23 นะครับผมนะ ก็ คงออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆนะครับ จากที่ลงคลิปไปหลายวันแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาลง เกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลรวมถึงหมอ นะครับแล้วก็การปรับกลยุทธ์ นายกรัฐมนตรี ได้โพสต์บน Facebook นะครับผมว่า ต้องเปลี่ยนทัศนคติร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ อะไรต่างๆที่ท่านได้เขียนเอาไว้โพสต์เอาไว้นะครับผมนะ มันน่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วนะพูดถึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องแล้วถึงจะมาเปลี่ยนนะครับผมไม่ใช่ ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะให้นายกรัฐมนตรีนะครับผม อย่ามองถึงความผิดของประชาชนนะครับอยากให้มองข้ามประชาชนไปเลยนะครับผมนะ คุณเนี่ยการแก้ปัญหาคือคุณต้องไปมองคนของคุณในระบบข้าราชการ นะครับผม โควิดรอบนี้ที่มันติดมาเนี่ย นะครับไม่ใช่ประชาชนนำมานะครับผม แต่เป็นการเปิดแอบเปิดบ่อนของตำรวจ นะครับเน้นตำรวจนะครับผม ตำรวจยศใหญ่ๆนะครับเปิดบ่อน นะครับ นำโควิดระลอกที่4ที่5หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนำเข้ามา ไม่ใช่ประชาชนนำเข้ามานะครับนะและการแก้ปัญหาของคุณเนี่ย การที่มาล็อกดาวน์เนี่ยออกไปอีกทั่วจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่การแก้ปัญหาคุณประยุทธ์ นะครับ ไม่ใช่การแก้ปัญหา คุณต้องแก้ปัญหาตรงนี้ว่าโควิดเนี่ยมันติดจากตรงไหนนะครับผมนะ คุณต้องไปดูที่ต้นเหตุได้แล้วคุณอย่ามาแก้ปลายเหตุตอนนี้คุณมารวบรวม ผู้มีความรู้ทางเอกชนต่างๆแล้วทำไมตั้งแต่แรกคุณถึงไม่ยอมรับเพราะอะไร ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับนะครับ วัคซีน สั่งวัคซีนนะครับผมนี่คือข่าวนะครับวันนี้ วัคซีนนะครับก็ให้มัน หยุดแค่รัฐบาลของคุณนะคุณประยุทธ์นะ โกงวัคซีน โกงวัคซีนนะครับโกงวัคซีน นะครับปัญหาเดิมๆของคนในประเทศของระบบข้าราชการไทย นะครับก็คือการขี้โกง นะครับผม ไม่เลิกนะครับผมกินตรงไหนได้แม่งมึงกินทุกอย่าง นะครับถ้าที่มีช่องทางไหนกูจะกินแล้วกูจะกินนี้ไม่ใช่ประชาชนกินนะก็คือระบบข้าราชการคุณ ประยุทธ์นะครับ แต่ตอนนี้ศักยภาพของคุณเนี่ยผมจะบอกเลยนะ คุณเนี่ยคุณไม่ต้องออกหรอกนะครับผมนะอยากจะเป็นนายกคุณเป็นไปเลยนะครับคุณดำรงตำแหน่งยึดเก้าอี้คุณเอาไว้แต่คุณอย่าใช้สมองคุณเนี่ย มาสั่งนู่นสั่งนี่หรือมาคิดจะบริหารนู่นนี่นั่นไม่ต้องนะอยู่เฉยๆนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจัดระบบใหม่นะครับ โดยที่มีผู้รู้ตอนนี้จะมีผู้รู้มาจัดระบบให้เรา นะครับจะมีผู้รู้ ในการทำเศรษฐกิจธุรกิจนะครับผมแล้วผมจะบอกให้นะ คุณต้องยอมเปิดประเทศนะ คุณต้องเปิดประเทศ นะครับในการที่คุณบอกจะเปิดประเทศนะครับผม คุณก็กล้าๆกลัวๆนะครับการตัดสินใจของคุณ มันทำให้คุณเนี่ย ไร้ความสามารถในทางความคิดแล้วก็พิจารณาแล้วคุณประยุทธ์คุณอยู่เฉยๆนะครับผม แม้กระทั่งหมอคนในภาคเหนือตอนนี้แตกแล้วนะครับผมแตก ดารานู่นนี่นั่นอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะลุกเป็นไฟ ตอนนี้ก็มาแล้ว ต่างชาติที่ผมเคยเกริ่นเอาไว้ว่าถ้าวันต่างชาติต้องเห็นและต่างชาติต้องมาพูดโจมตี การทำงานของรัฐบาลตอนนี้ก็เห็นแล้ว นะครับ แต่ก็จะเห็นอีกก็คือคุณทำงานให้ใครแค่นั้นเองอย่างนี้อยากจะรู้นะครับว่า ประยุทธ์ทำงานให้กับใครนะครับผม ถึงได้ทนสถานการณ์ที่ให้ประชาชน เกินก้นด่าก้นว่านะครับผมนะครับ ถือว่ายอมศักดิ์ศรีหายหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว คุณต้องไปแก้ไขระบบข้าราชการของคุณขี้โกง นะครับผู้ขี้โกง ลักลอบนะขโมยปืนขโมยยา เปิดการพนัน มาจากพวกคุณทั้งนั้นนะครับมาจากตำรวจแล้วก็ทหาร นะครับคุณประยุทธ์ ไม่ใช่คุณมาแก้ไขที่ประชาชนประชาชนตัวเล็กๆไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เป็นคนมีสี ทำได้ สุดท้ายเป็นไง ข้าราชการยุคคุณเนี่ยนะในรัฐบาลเนี่ยแต่ละคนที่นำเข้ามาเนี่ยนะ มีชนะที่หลังหมดนะครับรัฐมนตรีเนี่ย ก็ดูกันเอาละครับนะ เดี๋ยวผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับว่าตอนนี้กระแสมันก็ค่อนข้างที่จะ พูดอะไรไปอะไรไปก็จะมีการฟ้องร้องเนี่ยผมไม่อยากจะไป เสียเวลาตรงนั้นนะครับ ก็คือว่า คนเนี่ยคนในผู้มีสีเนี่ยมันขี้โกงนะครับผมนะโกงประชาชนนะครับแม้กระทั่งวิกฤตตอนเนี้ย ก็ยังโกงนะครับยังโกง คุณประยุทธ์คุณต้องให้ผู้ว่าคุณต้องให้คนที่มีอำนาจในจังหวัดนั้นๆเนี่ย สามารถที่จะทำงานแก้ไขให้ประชาชนได้เต็มที่ นะครับผม โควิดเนี่ยมันแก้ไม่ยากหรอกแต่คุณเนี่ยมันเละเทะ คุณกลายเป็นเละเทะไปคุณกลายเป็นคิดอะไรนู่นนี่นั่นโอ้โห นะครับ แล้วเนี่ยวัคซีนเนี่ย ที่ไม่มีปัญญาจะซื้อเพราะอะไร คุณเนี่ยไปมันมีการสร้างหนี้ต่างประเทศนะครับผมนะ เงินเป็นพันๆล้านเนี่ยผมเคยพูดแล้วนะครับว่า วันนี้ผมมาวิเคราะห์นะ ทางเรือดำน้ำเนี่ยมันเป็นแค่ฉากหน้านะครับผม มันเป็นแค่เศษเหล็กฉากหน้าซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ คุณเด็กๆยังคิดได้เลยว่าสงคราม จะมีไหมมันหลายร้อยปีแล้ว นะครับ และน้ำในน้ำของเราเนี่ย เรือดำน้ำอะไรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปอยู่กลาง อะไรนะเหมือนกับความลึกของอะไรเนี่ยมัน ที่พ่อหลวงเราเคยได้พูดเอาไว้เรื่องถึงเรื่องเรือดำน้ำนะครับนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วเนื้อหาแต่ถ้าใครจะหาก็ลองไปเสิร์ชดูนะครับผม พ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ ได้ทรงให้ พูดไว้นะครับผมว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับในเรือดำน้ำอะไรเนี่ย มันผมถึงบอกว่า มันมีน่าจะเป็นหนี้นะครับผม อาจจะมีการสร้างหนี้หรือจะซื้อขายอะไรกันสักอย่างหรือไม่ก็อาจจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในเหมือนเป็นความลับนะครับผมถ้า ทางแดนสั่งอะไรมาต้องซื้อต้องทำต้องให้มัน เนี่ยครับเหมือนเราเป็นเบี้ยล่างมันอ่ะเหมือนเรา มันถือไพ่เหนือเรา ตรงนี้เราต้องไปสืบสักนิดนึง แต่ถือรถถังเรือดำน้ำเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมฟันธงเลยนะเป็นเศษเหล็กครับ มันเป็นแค่เศษเหล็กมันเป็นแค่ฉากบังหน้า นะครับผม 4,000 กว่าล้านนะครับที่ไปสั่งจองเรือดำน้ำรถถัง นะครับซื้อเศษเหล็กมาเงินบางส่วนที่เป็นพันๆล้านเนี่ย คุณประยุทธ์ คุณรู้ดีที่สุดเงินตรงนี้มันไปกระจายต่างประเทศ มันไปทำไมมันไปไหนมันเอาไปทำไมไปซื้ออะไรหรือยังไง นี่คือการปกปิดข้อมูลนะครับผมนะ รอเรื่องมันแดงก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็แดงขึ้นมาเองนะครับผมนะขนาดการปกปิดข้อมูลของโควิดว่าคนติดเนี่ย มันยังเปิดออกมาได้เลยนะครับผม ทุกๆอย่างนะครับทำเหี้ยอะไรไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็เปิดเผยขึ้นมาเองไม่ช้าก็เร็วนะครับดังนั้นคือวันนี้บอกว่า ไปแก้ไขระบบข้าราชการของคุณนะครับผมตำรวจ ทหารนะครับผม นะไปแก้ไขผู้เปิดแอบเกิดบ่อนการพนันสวยต่างๆนะครับโควิดเนี่ยรับรองหายแน่นะครับผมนะ รับรองเลยนะครับผมถ้าท่านไปแก้ไขคนของท่านเอง นะครับ ถ้าไม่ให้มีการทุกวันนี้ก็เปิดบ่อนกันอยู่โควิดในละแวกแล้วนะมันไม่มีวันหมดไปหรอกเพราะคุณยังทำผิดกฎหมายอยู่แต่ไม่สามารถเอาความผิดอะไรกับพวกมันได้ นะครับผมประชาชนตอนนี้นอนรอความตายกันจะเอาปัญญาที่ไหนไปเปิดนะครับ นะบอกให้ และการจัดซื้อขายวัคซีนนะครับนู่นรอสิ้นปี รอสิ้นปีเงิน500,000 กว่าล้านตอนนี้เงียบไม่รู้ไปทำอะไรนะครับผม นะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับผม ส่วนหมอนะครับนะจรรยาบรรณนะจรรยาบรรณหนังหมาไอ้เหี้ย ก็รู้ๆกันอยู่อย่างที่เห็นนะครับอยู่ๆคุณวัฒน์นะนั่นคุณวัฒน์ ป่วยอยู่ยังรักษาไม่ครบระยะวันเวลาที่ ได้กำหนดเอาไว้ หมอหนังหมานะครับให้ออกนะครับผมให้ออก เพราะว่าไลฟ์สดนู่นนี่นั่น มันไม่เกี่ยวนะครับผมจรรยาบรรณของคุณคุณต้องมี นะครับส่วนคุณหมอเหรียญทอง คนที่ไปชุมนุมนะครับผมนะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปรักษานะนี่ก็เกิดทัวร์ลงแล้วนะครับผม อย่าไปแยกคุณต้องแยกแยะนะครับผมนะ จรรยาบรรณของคุณการเป็นหมอของคุณเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคนไข้คือสิ่งสำคัญ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องแยกแยะ นะครับไม่ใช่เอามาเหมารวมหรือมาแยกประเภทมันไม่ใช่ นะครับผม แล้วเดี๋ยวโควิดตรงเนี้ยผมมั่นใจนะครับว่าเดี๋ยวมันก็จะจางหายแล้ว ส่วนยอดที่มันมีขึ้นมีขึ้นมีขึ้นเนี่ยก็คือ ผมไม่อาจจะพูดให้ตระหนกตกใจนะมันไม่ถึงหรอกครับผมนะ มันบางอย่างคือเหมือนกับการไปปั่นนะครับผมสื่อต่างๆอะไรแล้วแต่นะครับผม ในจำนวนหมื่นกว่าคนเนี่ยที่ติดเนี่ยมันก็จะมีจำนวนที่หายดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะพูดตรงนี้ว่ามันก็ไม่ถึงยอดที่ว่าจะไปถึงหมื่นกว่าอะไรระดับนั้นนะครับผมนะ แต่ตอนนี้รัฐบาลเราไม่ต้องให้ประชาชนมากดดัน ต่างชาติกำลังจะกดดันนะครับผมคอยดูนะต่างประเทศนะครับผมจะต้องออกมาบีบ ผู้นำของเรานะครับผมแล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ให้มาสนใจในการรักษานะครับโควิด -19 นะครับผมวัคซีนเนี่ย ให้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือคนไทยอย่างจริงจังนะครับจากต่างชาติได้กล่าวไว้นะครับผมนะไทยก็มีนะครับผมประเทศอื่นๆก็มีนะครับแต่ไทยมีอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นผมยังบอกว่ารถถังเรือดำน้ำเนี่ยไม่มีการมันยังไงมันก็ซื้อนะครับผมเพราะมันไม่ซื้อไม่ได้ นะครับมันต้องซื้อมันต้องเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรสักอย่าง เพราะอย่างนั้นคนมัน ถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยมันจะดื้อแพงซื้อเหรอ 2-3 พันล้านนะครับผมโดยที่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปซื้อมัน แล้วคนในประเทศรอความตายอย่างเงี้ยมึงไม่ซื้อวัคซีนแต่มึงไป นี่เลือกรถถังเรือดำน้ำเนี่ยท่านคิดแค่นี้ว่ามันมีความจำเป็นขนาดไหนกับรัฐบาลไทยเรานะครับผมนะ เหมือนเราเป็นต้องยอมอ่ะนะครับผม ประเทศจีนตอนนี้คนที่ทำให้คนไทยเดือดร้อนก็ชิบหายหมดเลยครับประเทศจีนเป็นไงน้ำท่วม น้ำท่วม นะครับ อยากบางทีอยากอุทกอุบังอะไรไปแล้วแต่อยากจะให้ไปทำโดนตัวกับไอ้คนที่มันทำเรื่องเหี้ยๆไว้นะครับผมนะจริงๆนะแล้วอยากไม่อยากจะให้ตระหนกตกใจถึงโควิดอะไรมากมายนะครับผมนะ คุณประยุทธ์คุณต้องเปิดประเทศนะครับผมคุณต้องเปิดจริงๆจังๆคุณอย่าไปกลัว นะครับ นะแล้วตอนนี้คนมาขับไล่คุณนะคุณไม่ออกหรอกมันต้องอยู่ครบวาระแน่นอนผมมั่นใจ นะครับผมส่วนประชาชนที่ออกไปชุมนุมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้โควิดเนี่ยมันขยายกระจายพันธุ์เนี่ย มันแตกออกไปหลายๆอย่างแล้วนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผมนะ และประชาชนก็ยังมีการรอ นอนรอการรักษานะครับอีกมากมายนะครับผมนะ แต่รัฐบาลไทยนะครับผมพูดไปก็พูดไปเหมือนแบบสมองหมาเป็นยาควายนะครับผมนะ เท่านั้นนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มาไล่บี้ นะครับมาไล่บี้กับอะไรก็คอเอาของดาเรื่องดารานะครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะลุกขึ้นมาเองดาเรื่องดาราเดี๋ยวออกมาแล้ว นะครับผม ก็ไม่สามารถทำอะไรได้หรอกตอนนี้คือฟ้องมาฟ้องกลับนะครับผมมันเป็นอย่างนี้นะฮะอย่าไปกลัว ตอนนี้ไม่มีใครกลัวใครนะครับผมนอกจากไอ้โควิดกลัวโควิดแล้วกลัวโรคอดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การทำงานไม่ต้องพูดถึงนะครับเฮี้ยตลอดฟังนะครับผมนะ แต่กลายเป็นว่าเหมือนคุณประยุทธ์เนี่ยคิดคนเดียวเลยนะเพราะว่าผู้หายไปไหนหมดไม่รู้นะครับผมนะ มันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับผมคนฉลาดต้องออกมาก่อนนะคนโง่เท่านั้นก็คือประยุทธ์ <laughs> นะครับผมจริงๆผมคิดนะบางทีมันก็อยากจะออกนะแต่มันออกไม่ได้ ผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดเองนะครับผม ก็ อยากจะฝากไว้แค่ตรงนี้นะครับว่า คุณต้องไป ดูแลระบบจัดการของวงในข้าราชการนะครับการโกงการกินนะครับผมนะ การเปิดบ่อนการพนันต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับผม คุณต้องไปดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ใช่มาทำกับประชาชน นะครับผมตรงนี้ไปแก้นะครับผมก็เป็นจุดที่แก้โควิดเหมือนกันนะครับผม เพราะการเปิดบ่อนหรือการเปิดการพนันเนี่ยมันปราบไม่หมดหรอกเพราะว่าข้าราชการไทยก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมนะเหี้ยทั้งคณะนะครับผม เหี้ยจริงๆนะครับผมรู้ทั้งรู้ว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ก็ยังจะแอบเปิด แล้วรอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรค่ะคลัสเตอร์รอบ2รอบ3เนี่ยข้าราชการไปเที่ยวหีไปเที่ยวหอย เห็นไหมก็ไปติดมานะครับ ตอนนี้ประยุทธ์เนี่ย นายกเราเนี่ยเหมือนคนเบอร์บ้องๆมาแล้วนะครับผม นะ กลายเป็นว่าหัวเดียวกันเทมรีบนะครับผมนะ สุดท้ายนะครับท่าน ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าเดี๋ยวโควิดก็ วัคซีนเนี่ยก็กำลังจะตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะครับก็อยากจะให้ช่วยประชาชนอย่างจริงจังนะครับเพื่อให้โรคโควิดนี้มันหายไปเพื่อจะเปิดประเทศนะครับผม ถ้าคุณไม่เปิดประเทศคุณประยุทธ์ยังกลัวแบบนี้นะครับผมมั่นใจนะครับประเทศไทยจะต้องชิบหายนะครับผมนะครับ แล้วก็ฝากถึง ผู้ป่วยโควิดต่างๆนะครับขอให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆทุกท่านเลยนะครับผมนะให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมรวมถึงข้าราชการเหี้ยๆเร็วๆนะครับผมก็ให้โรคภัยไข้เจ็บไปอยู่กับพวกมันให้หมดนะครับผม นะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเรานะครับผมนะ แล้วก็ กฎหมายรัฐธรรมนูญต่างๆหรือกฎหมายข้อนั้นข้อนั้นเนี่ย นะมึงไม่ต้องมาใช้หรอกนะครับผมนะกฎหมายของความถูกต้องเนี่ยมีข้อเดียวตอนเนี้ยที่ต้องมึงต้องคิดเอาไว้ในหัวนะครับผมไม่ต้องเอามาตราหนึ่งมาตรามายกโอ้ตอนนี้เห็นเป็นไล่บี้กันนะเรื่องใครมาขอเอาประชาชนมีสิทธิ์พูดอย่าลืมนะครับว่าพวกมึงคือขี้ข้าของประชาชนประชาชนเป็นผู้จ่ายภาษีประชาชนคือนาย สวัสดีครับ